ใจบ่ดีใจได้ได้เออเอาเอฟซีเพื่อนฝากมาให้เจ้าไปซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อเกลือประเด็กเป็ดนัวขอบใจใจก็ดีใจบวะกูได้หลายเด้อเออเออนงินมาให้หนูไม่กะกขาจะกินกระเฝ้ากินพี่น้องแตงโมได้แตงโมูกี่ได้แตงโมอยู่ใส่มื่อ สบายดีล่ะกาสวัสดีต้อนแดงพี่น้องมื้ทุกคนใเด้ดออนุวาสิเปลี่ยนพี่น้องฟังเล่าพี่น้องฟังไทยรวมทั้งพี่น้องที่ต่างประเทศที่กําลังติดตามหับส้มเมนองกีบเนาะเมนองกีบกะทักทายสบายดีมือนี่เมนองกีบสิพาพี่พาน้องเข้าป่าอีเดียวเข้าป่าให้ยุ่งครบ เนาะไปกะมีหลายคนหรอกเนาะเม่น้องกิฟต์นัดอันแม่น้องเตนนะกะเอื้อยไว้เพราะว่าอันแม่น้องแตนเราเกี่ยวเขาเม่น้องกิ่ยวเลโทร่าเออแม่น้องเตนไปหาน่อไม้คุดกัะปูแดงไปว่าสันเนาะเพราะว่าเฮาเฮื่อนใกล้กันพี่น้องก็เลยชวนกันไปนะเนาะไปกะแต่ว่ามื้อนี่กะเม่น้องกิฟต์มีแนวสะพ้ายเนาะมีแนวสิไปอันสะพ้ายเม่น้องเตนนะกะเอื้อยสนอกแต่ว่าเขาจะบ่ฮู้เด้เพราะว่าเม่น้องกิฟต์บ่ได้บอกไว้ กับไปเบื้องน้ากันนะกับไปดูน้ากันพี่น้องว่าหน้าตาก็เจ้าสิเป็นอะไรสิตื่นเต้นบอเนาะคือจังแม่น้องกีบอแต่ว่าแม่น้องกีบมันตื่นเต้นเลยได้พี่น้องแล้วก็ดีใจเพะอยังเพราะว่าอันมีเอฟซีเนาะเอฟซีผู้ใหญ่ใจดีเพิน่นด้วยว่าที่ว่าเพิน่นเอฟซีกับเพิ่นซื้ออันพี่โปดพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอันเพิ่นอันเห็นอันแบบการใส่ชีวิตของแม่น้องกีบเนาะแหละเพิ่นอันอยากให้อยากช่วยเลือเนาะแม่น้องกีบก็ต้องดีใจแลวก็อยากขอขอบคุณเพิ่นะนะแต่ว่าห้เบก่องสาก มียังเพิ่นห้มากเป็นเงินพี่น้องเอ้ยพี่เพิ่นฝากเงินมาให้สามพันบาทเนาะแม่น้องแต 1, นพันหนึ่งแด็กกะเอือยไม่ต้องกีบพ,พันหนึง่งที่เดือเป็นเก้าร้อยไม่ต้องกีบขึ้นไดใดใบสนาวันนี้ใว <laughs> หาดอยเด็กกะใวดอยแล็วละกะเป็นเงินกีนบน้่เพราะว่าเพิ่นฝากมาให้สามพันกันเรือหักเดืยอยางค่น,นะเนาะเดี๋ยวเอาเงินไปใหกเจ้ากันแล้กกะไปดุนนาตาเจ้าสิปินแล้วไรไปพี่น้องไปนี่เดี๋ยวเอาเงินให้กะเอาให้แม่น้องแตนก่อนแล้วยางก่อนเนี่ยเดี๋ยวไปน้ำกลนกัเจ้าพี่น้องน้ำกลนเนาะ ไปน้องแตนเยอะสภาพไปถอยมีแนวใหมเจ้ามาพี่มาพี่มาใหมพี่น้องเบิ้งน้าเขาบอาไปดีใจก็เด้อด um, okay? ีใจบ่ยก่เยอันมี้เอฟซีเป็นฝากเงินมาให้เจ้าอีิบ่อู้ยอุ้ยนเพราะปฏิบัติดีใจก็ดีใจบ่กูเลยลายเด้อพี่เโอนเงินมาให้ ก็ก็ดีใจลายก็คุณหลายๆเงินเจ้าอันสุขภาพแข็งแห้งเงินอยู่ดีมีแห้งเด้อหาเงินหากำกับคอเขาได้เฮามีเด้อแมนพี่น้องพากันดีใจเนาะคนหน้าตาก็แมนคนจริงใจน้ำตาเขาสิออกไว้นะเขาเบาเนาะเออการน้องไม่น้องกิีบกะขอขอบคุณเนาะขอขอบใจเนาะที่วันโอนเงินมาให้แม่น้องแตนนะก็แม่น้องกรีบน้ำเนาะแล้วก็ขอให้เจ้ามีสุขภาพแข็งแห้งเงินคำลังไลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเอาไปเลยแม่น้องกรีบเราไปเดียววาเราจิเป็นเดียวเลยเราจิดีใจบ่ ไปไปไปดูน้องกันเดี๋ยวไปดูอี่เอยไม่ต้องกิีบพี่น้องไม่ได้งานดีเงิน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 กรไปดูหน้าตาดีใจบ่ดีใจได้ได้เออเอาเอฟซีเพื่อนฝากมาให้เจ้าไปซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อเกลือประเด็นเป็นนัวขอบใจได้ได้เออเออสุขภาพก็ดีใจดีใจได้ได้ํำด้วยรำา้วยเนาะรำด้วยไปนาเมไนสรุปกาพี่น้องให้เบิ้งสักอน ไม่น้องแตนได้พันหนึ่งเนาะเพราะว่าเอฟซีเพิ่นฝากมาสามพันเด็กกะเอีย้ยไม่น้องกิีปนะพันหนึ่งไม่น้องกรีบ, 1, รบหลายกว่ามูเด้อห้าหกเจ็ดแปดเก้าร้อย 5, 6, 7, 8, 9, 100, พี่น้องไม่น้องกิีปได้เก้าร้อยแด็กกะเงินเงินเล่าเนาะเง,งินเงินเหล้าบ้านไม่น้องกิีปสามสี่ห้าเส้าหาพันกรีปไม่น้องกรีปไ,ได้เก้าร้อยบาทกับเส้าหาพันกรีปหลายกว่ามูจุดตัวเลยรทั้ง,งเงินเหล้าเลยรทั้งเงินบาทกะเนาะโอเคดีใจได้ ไปเขากอนาไมสักก่อนไปแต่ที่สำคัญกะต้องขอขอบคุณอีกเท่านึงเนอะพี่โปดสนอกขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรง,งลำรวยดำรวยเงินคำลังไรลามาเท่มาเนาะเออจะเดิเนึ้นจะเดินึ้นสนอกไปเขากอนะไมวบัดน,นี้ไปพี่น้องเขาป้าบัดน,นี้แต่บ้ามื้อนี้กะมากับเอื่อยเ้ยเอื่อยเพิ่นกะกำลังเปิดช่องพี่น้องฝากติดตามผลงานของเอื่อยเมนองกรีบหน่อยด้อพี่น้องกะทรงกำลังแนงใจว่าไหแน่สฉนอเขาป้าบัดนี้ไปไป เดี๋ยวเขาเบิ้งนอไม้ก่อนพี่น้องโอ้นอ,นอไหม่นอไหม้ไรใช้แกกหอดใส่ได้เอ่ยไม่ต้องกิบก็ได้จะหอดขึ้นไปหอดใส่ <c oughs> อยอ่ามนี้นอไม่พอดีเนียงน้อยนอยนี่ก่อนเนียงน้อยเสียงปั่นกันคนอกอากอกอากอยู่พี่น้อง พุทธะอเพิพกก่นว่าพ้ากันเบากันไม่นองเตนกับเอลยไม่นองนกรีบแล้วไม่นองดำพุทธะโกเด้อเพิ่นว่าเออพุทธะอเพิ่นกับพุทธะกอผู้ดใด่ยโกมันกับแม่นได้หลายเนาะแหนงมันพี่น้องอเอ้ยแกแล้วบ่น้อไม่ก็สิเมื่อบาตเนาะ ก็จะกินกัะเฝ้ากินพี่น้องมันไม่ยังมันใกล้สิเบิร์แล้วเพราะว่านี่ก็เดือนที่สองเนาะจะน้อยเดือนหนึ่งเดือนสองเนี่ยมันก็เมื่อบ้านตัวเดี๋ยไม่ได้กินแล้วบัดนี้กินแล้วไม่ทุ้งเล้ะบัดนี้บ้องมันนี่ได้แท้เดื่อยไม่น้องกิ๊บกับเจ๊กเราหอดใช้ได้ไปพุ่นเลยบอไม่น้องแต้นก็ไม่น้องดำก็ไปพุ่นเลยแง่กันคนละกอ นี่พี่น้องเอ้ยนี่นอนนี่กับพี่น้องเอ้ยน้อไม้ไล่แบบโบมีขุนหลายใดๆขั้นตวานตัวได้มีขุนหลายนั่นหมดขั้นหลายพี่น้องเอ้ยนี่เปิดก็เป,เปเาาน็นแซ่บสียบัดนีบ่นี่ข้างนี้ก็ได้อืุย้ยอากาศกระหอนหลายพี่น้องเลย นนี่กับพี่น้องเอ,อ้ยหักเงีๆเพื่อเอาบออมาเนาะคุณอนะไม่น้องเต็นกัน,นได้บ่ได้มันอยู่พี่น้องเอ,อ้ยแต่ละคนผู้รลล้ายผู้หน่อยเนาะอ,ออกไปดูนน้ำกันอยู่นอ๊อกผู้น่ะโอ้เออไม่น้องกิบกัะ Cái gà khu cươi sao Tớ à, nó mày bị tăng á này. Nó mày bông Cái tìm cà khu đấy, phí ơi Này, đi lấy nó đi lấy, hác nó mày Mà còn hác thầy Để cái mình cướp con cưu, cưu tự tự xẹp thầy Nói Nó mà nè Ôi, tự ngon Tìm cà khu, ôi สี่โบเมนโบมีผู้หาเนาะกอนีเนาะม,มันจ๊งมี่ถูกแหละเนี่งมันจะมีพุลีพุลีแกมขับจะหน่อยเนาะเปาะเปาะเปาะไปไมาอีขนพี่น้องเอ้ยหมดขั้นกันหลาย แต่กระยามันเถย่ามันบ่มีเลยเนาะขนบกเข็นเก่าใส่กระตาหมานนี่ละใส่ลงไปนี่เห็นบอน้ำไมน้ำหมอกอย่านี่เนาะเพราะว่ามันบ่มีฝนตกมีแต่น้ำหมอกลงมันจะอ,อ่อนเดี๋ยวเราไปก่อไม้ก่อนตอนนี้ไม่ต้องกีบก่าออกมาเลยพี่น้องพากันย่างไรได้ มันคําแล้วเป็นชีโมงเลยวบอนี้เดี๋ยวให้เบิ้งเนาะไหมก่อ,กอนแต่ว่ากอนสเม,มื่อกับสิปแปะบนะสะก,กอนแปะบคุดอกกระปูแดงเพราะว่าตอนมานีลืมเสียมคาแต่ฟาวอยากเส้อไฟเขาหักแต่ว่าลืมนันลืมนี่พี่น้องเอย้ยเดี๋ยวเบิ้งกะตาก่อนนี่กะตาไม่องกีบกะครนะองเนาะพราะแกงอะไรซํานี่แกงหลายเพราะว่ากินตลอดอันนี้กะตาเอ้ยมันกีบมันมาเจ้าใส่ด้วยพี่น้องเอย้ยมั่นใจคกามาเต็มกระคุเปิดช่องแล้วบอเปิดแล้วชื่ออนะไรช่องนะ แม่ชีไปได้โอ้โหแม่ชีไปได้ฝา,ากติดตามผนงานเออยแม่น้องกิ๊บเด้อพี่น้องเด้อนี่ของแม่น้องเตนสายหมานพอดีเด้าป้าพอดีแกงเนะาะไ,ไปของไฟของ,ง,ง,งมั่นกระตาไฟกระตาแล้วแม่น้องดำได้ดายบ่เจ้าอือกยักก็ยังหมานบ่เจ้าก็ได้กระหมานตัวนกเป็นงกระตาไปเมียบัดนี้มาเวหน้าได้คอยแม่น,อนอ้องดำก็แม่มนอ้นองเตนสิเพื่อกันเวหน้าไปเฮาเวหน้าเฮาก็ได้เวหน้าเดี๋ยวจัเมื่อตอนนี้แม่น้องกิ๊บกับเออยกะมาหอดหน้าเด้วพี่น้องเดี๋ยวเอาเสียมไปอัน คุดเอากระปูแดงเอาจากพูดละตัสองตักเพาออะไรก็ลงไปเก็บเอาผักกระแยงอยู่หน้าเมื่อสสเก่งน่อไหมมันคำแล้วหะนะาใส่เสียมบัานเสียมข่อยอยู่ใสอยู่ใสเสียมข่อยนี่พ่อเลยเสียมก็ได้ไปพี่น้องคู่กับปูแดงสักก้อนบัดนี้หาแต่ลังก้อนกับว่าไม่น้องกีบคือกินนราไม่รู้เท้พี่น้องอาหารรักแก่งนราไม่นั่นนะเด้อมากหลายสิ้นปลาขาไก่ไม่น้องกีบก็กินได้อยู่กินได้แต่แบบว่าเฮงเฮงกินเท่านึงก็กินได้อยู่พี่น้อง อ่าแกงหน่อไม้นี่คือว่าเนาะกินซูเม,มือก็ได้ก็แต่ว่าย่านต้องเป็นด้วงสโนก <c oughs> เดี๋ยวขอปลาไปอันคุดกระปูแดงก่อนนี่พี่นอ้องเอออม่นกินพอหูมันนะพหู้อีกระปูแล้วเอาสักสองตัวกับพอ่อเขต้องเสดไกเฮ้ยแ่เดี๋ยวตัวนึงพี่น้องเอ้ยพ่อแหละ้าทำยิดเม่นกินปลาสิเอาสองตัวมันคำนะพี่น้องเอ้ย สิไปเก็บพักกระแหงกัน,นก่อนตัวเดียวนี่กับพ่อแต่เป็นยาเดียนี้ก็ได้ตอนนี้กับปูกะได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยพ่อแล้วเดี๋ยวเก็บเอาพักกระแหงก่อนเมื่อใส่แกงเนาะไหมเนาะพักกระแหงกับอ,อยู่กลางหน้าไม่ต้องกิบนี่แหละโอ้ยพักกระแหงนี่ก็ได้เอากะเอาว่าาาวลายดอกพี่น้องเพราะว่าอันอีกจังมืออยู่มือได้ว่างๆกะไม่ต้องกิบสิมาเก็บเอาไปตากแห้งไว้ไม่ตะกินยนี่มันยน่มแเรงย่ม,มันบ่มีเนาะ แต่ว่าเหมือนี่นะเอาสําพอใส่แกงน่อไมอ่กับพ่อเพราะว่ามันคําหุ่มลํากํามืดพี่น้องเอ้ยคัตนว่าคนันคือย่ามฝนนี่กับฟ้าเมื่อเด้คั้นว่าเมื่อค่านี่มืดได้กับไฟดับเนาะไฟฟ้าบ้านไม่ต้องกิีบค่ะขั้นฟ้าห้องอยู่ผ้าพูดนะ่บ้านไม่ต้องกิีบนั่นรับเดวจะมันเป็นยังดอกโอ้บหดี๋ยาอีกจักหน่อยนี่โอเคไม่ใช่ช้อนกระตาตกลงพ่อได้พี่น้องบ้านนี้พ่อใส่กระตาก่อน เดอเมื่อพอกันก็นไม่ต้องกิีบเยื่อันพี่เล้ยพี่น้องเรือเพราะว่าเพื่อสิยญังเมื่อนี่กะไก่เติบนอกจากเมื่อพอกันก็นไม่ต้องกรีบเพื่อนเมื่อเฮ็ดกินเฮ็ดอยากสดอกบารีแกงหรือไม่บาซิไซยังนะบ่อท่านจักคือบาซิแกงหรือไม่ใสก่กระดูกหมูโอบาซิมีกระดูกหมูบาดูบอยเยื่อนนะไปเบิ้งสักก่อนนี่พี่น้องตอนนี้ไม่ต้องกิกีบกามาหัวเยื่อใดผมกรีบกากินเข่าอยู่นะกินเขากั็ยังละนั่งมาเบิ่งแม่ได้พร่นมันมาเบิ่งดูแม่ได้ยังไงนั่งเล่คยเออกินเขากัำยังนนนั่่ะ มืดเด็กพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปอันปอกน้ำไ,ไ,ไ,ไม้ก่อนปอกน้ำไม้เก่งบ่กเฮ้ยด้วยเหดุน้าไรนี่เด็กพี่น้องดโโกกเดี๋ยวเมนกิบปอกน้ำไม้ก่อนถ้าทอีบบสิีเก่งน้ำไม้ได้เมนูพริกอีเดียวสิบปีงปลาดุกกินกับตำบักเต่งแต่ว่าน้ำไม้นี่กะปอกปอกแล้วก็ต้มไว้พี่นอ้องเอ้ยต้มกินกับตำแตง่งยังต่างๆเนาะปอกน้ำไม้ต้มสักก้อนเดี๋ยวจังไปปีงปลาดุก นี่พี่น้องไม่ต้องกริบบอกเรียบร้อยแล้วก็อันนี้เรียบร้อยแล้วเรื่องล่างไปก่อนล่างกะต้มล่างกะต้มพี่น้องเหรอเชลอาบันเชลอาันล่างก่อนพี่น้องเอ้ยล่างแล้วกะต้มต้มแล้วกะสิปนป่าเด้นี่ปลาปลาดุกนี่ปลาดุกปากมือปลาคอปลาดุกอัน เป็นปลาดุกหน้าด้วยพี่น้องเด้อเป็นอันปลาดุกพัดเมนูกิบไปซื้อมาเพราะว่าอันเอฟซีเพิ่นผากเงินใหมกันด้วยอืมก็เอาเนี่ยกินจะแซ่บมากินสักหน่อยเหมือนอย่นะสีต้มเนาอไม้แต่ก็ป้นปลาดุกบานนี่เข้ากันตัวนกเข้ากันตัวเนี่ยอันเนาอไม้ก็แต่พอดีงามต้มกับเบื้งเลยเพราะว่าอันมันเนียงน้อยพี่น้องมันจืดไว้ผคือได้อันน้อยอย่างง่าน่ะเป็นหมอบ่อหรือเป็นหมอบ่ พอดีมอกระไรนี่บอกมันกะเซ็ปได้งี้มันอ่อนดีเดี๋ยวไม่ต้องกิบอาอน้ำใส่แล้วกะไปตุ่มสะก่อนเดี๋ยวจังมากันคว้าป่าอโอเคพอจบนี่ตุ่มกับตุมต่มจิ่มออันนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องกิบไปคว้าปลาดุกสกักกอนอันนี้ก็ข้างไว้นี้ค็ปลาดุกก่อนแต่บังเดอมันสิปักมาก กระดุก cả, ตัวพี่ si ơi เอ้ยปิ้งเบิดนี่ พี่น,อน้องเมนกิบไ่ขีอกเรียบร้อยสะอาดแต่ว,ว่าสั่นเถาะเนาะเดี๋ยวอนันเขาอื่นยังเกช่อยช่อยกันกันมาสั่นเถาะเนาะหายมันอันมันซุกไว้อะนะคนตาตว่าเขาบบเห็ดแบบนี้นะพี่น้องแบบนังมันอันแบบนี้นะมันจะน,นจั่จุเห็ดกันกันมาสั่นเถาะโอเคตถเนาะ

พี่น้องเมนอกิบกันเรียบร้อยแล้ว่าจะต่อเนาะโอ้ยเดี๋ยวถ้าเกลี่ยตะก่อนเอาบปต้องใส่อันหัวสิครงหัวชิงคายก็กได้เด้อพี่น้องเพราะวา่วาเขาบริปิ้งแดี๋ยวกินโดนนะเขาปิง้งเขายังเสียออกไปปนอ,อยู่แต่ว่าขั้นตัวได้ยากใส่ก็ได้แต่ว่าเมนอกิบไ่ใส่พราะเดี๋ยวจะสใส่ลายมาันสีเข้มเป็นไม้ปิ้งก่อนไมปิ้งนี่ก็เป็นไม้ปิ้งเล็กเมนอกิบถูยางดีเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสีมันเป็นแนวนี้นี่ โอ้ถ้ากระสิได้กินป่าดูนี่ปีงวดซีโตนี่แล้วแต่ว่าบาดปนกับปนเอาเวอร์ดดอกนี่โอเคแม่นุกิฟตตกลงไปข้างไฟอืมนี่เอาไว้นี่เดี๋ยวแม่นุกิฟไปหาอาบน้ำอาบน้ำสักนตอนนี้แม่นุกิฟกัก็อาบน้ำเรียบร้อยเลยพี่น้องฝ้าอาบมาหนิฝ้าอาบแต่ว่าคำเพราะว่าอย่ามันหนาว คือผมคือจังว่าฝนจีโตกเนี่ยนะเดี๋ยวไปเบิ่งอันปิ้งปลาดุกชากกอนเปิดแน,นวไรละปิ้งปลากะพอปั่นน้ำเฝ้าอยู่บางหันนกก็จะไปทางไหนละปลาไอ้นี่เมนกินมากก็เกือบใหม,ม่พวกเนี้ยถามเพื่อนม,มาหนิสิหายบึงก็คือเป็นตะแซ่ตะบัดเดี๋ยวที่มาพี่กอนที่มาพี่เดิบ นอซุกเร็วเดี๋ยวเมนูกิบจีมักพิกกับผักเทียมสักก่อนจีสิปน,นนั่นเดีเอาไว้ก้อนอันนี้ก็ได้ใช้ร้ายเตือพี่น้องพิกก็ได้ผักเทียมกับใส่ซีหางี้มหมแหละเพื่อแต่ควมหอมมนะมนัะหมอนอไม้กับพอดอกๆอยู่พอดีเดี๋ยวเพื่อข้าปปน ปานิปาลูกเล้ยวจังไปเบื้องหมอน้ำหม้ก,ก็ได้มักพีกกับพี่น้องไฟใหม่ไหมนี่ซุปแล้วเดี๋ยวแม่ลองกินไปทํำการปนสะก่อนอเอาแกมันเห็่จังไหนติ๊บเขานี่นะมากินก็ปลาบะลูกอเ,เออเดี๋ยวแม่เอาให้เดอเดี๋ยวเอาปลา้องกินก่อนพี่น้อง,องอเลยกฮงก็ปลาบะลูก ตัวนีแดงจมกลมเอาไปกินอยู่ไหนกับเมย์เด้อหลุกเด้อเออเอาหลุกนะเออโอเคเดี๋ยวเอาออกปนสักอนพี่น้องเอยปนเอาไวดสามตัวนี่แหละตัวที่ซี่เห้นน้องกิ๊บไปกินกับเมย์โอ้ยกระิมั่คักเนาะหอนไหล ทอนเทฮอนว่าโอเคตำพริกก่อนพริกไม่ลก,กิบจีมามบางอันหอมแต่เนาะจีไหมกระเทียมเกลือเป็นน้ากับผงไป,ปโดนขาต่ำไปโดนไม่จุนพี่น้นองเลยเอาตัวน้าเบิดใส่เกลือก่อนยูใส่ผงตัวน้าคอยบัดนี้โอ้อยยุนี่กับปอบอกก็ต้องบอกขานเนี่ยน้าก่อน จะได้มันสิบวานนี่พี่น้องเพราะแต่มักพีกเด็กจังน้อยแล้วก็เอาปลาซะก่อนปุ้นเอาอันเบื้องห้างมันนี่กางได้ได้ประดุกนี่กันได้ปด เห็นปีงปลาดุกแบบนี้เดียคือเห็นอันต่ำมักทั่วนาะพี่น้องคือเสี่บได้อันนี้กางมันเอาออกปีงสามัตสี่ัตห้าัว,ว,วห้อนห้อนหั้นเอาไว้โอ้ห้อนลาย ไม่คักแก่ถุสุดท้ายแล้วยอยู่พี uh, ่ตำบันวดใส่ผักน้มกระเด้พี่น้องเพราะว่าพ้มใส่ผักเตียมแล้ว คนแบบนี้โบต้องใส่น้แบบนี้พี่น้องก็จะได้เอาไปกินโดดหมักเน่าจักหน่อยโอเคได้เดียว้องอีดากินเมืดแล้วบบลูกแกออกไปนั่นน่ะมืดแล้วบอเสียบโบเตงหมูะไรฮะเตงหมอะไรเตงหมูอยู่ไหนเตงหมูอยู่ใส่มืดนะมืดเดียว เสียบลายบอเสียายเสีตัดก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยคันแต่ว่าอันไม่โดกมาหยิบมาโดกแค่เนาะพี่น้องเนาะก็เสียบพี่น้องปนปลาดุกเม่ื้องกิ้ปนยบร้อยเด้วอันนี้เป็นส่วนหัวมันเนาะเอาไปกินก็ได้เดี๋ยวเม่ื้องกี้ปะเก็บพักมากินครับก่อนปะเก็บอันขิงก่อนบาดนี้ใบขิงนี่อันนี้กัสิปเป็นใบขิงพี่น้องเอ้ย ขิงอยู่อันชาดแมนอมกิฟต์อย่างที่บอกหกอดีอันเปลื่อยน้องใหม่เมนอมกิฟต์ขณะออกไปทิมเอาหยอดขิงไปกินกระปนซะก,ก่อนเสียบดีใบขิงนี่เป็นยาด้วยพี่น้องด้วยยาดียังบ่จักหูแต่มาเป็นยาเป็นสีเย็นๆก็ฝนสีนทุกบ่ฮึอือ โอเคพ่อ <Okay>, นี่พี่น้องพักไม่ต้องกริบกับเก็บพ่อดเดี๋ยวเบิ่งน้ำใหม่ก่อนเปิดน้ำบ๊กแล้วเดี๋ยวไม่ต้องกริบปุงปุ่งอากาศโปอก้อนบันปุ่งเอาสักก้อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องกริบเอาน้ำใหม่ก่อนเอาทั้งพื้นมันมันจะจืดพี่น้องเอ้ยหอนหลายแต่ว่าเอาบริเวณได้เอาซัมพพอกินแล้วก็ต้มไม่กินมื่ออื่นอีกหอน,หอน ห่นอนหลอันว่องมันนี่ก็ได้โอ้ยห่อนหลหอ่อนห่อนห่อนพอแล้วอันนี้ก็เอาไปต้มไปขึ้นเติมน้ำอีกเดี๋ยวไม่ต้องกิีบบอกทุกคนพี่้อง,งเอาน้ำใส่ไม่จังยินหมูหนักก็จะห้องอย่างเนาะปลาดควันตัวตัวห่อนหล นี่พี่น้องกับข้าวแรงไวโนกิปบนปนุกพี่น้องเอ้ยบนปนุกกินกับน้ำไม้ต้มแลาา้วก็บักแตงใบขิงมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแรงน้ำกันเด้อมานี่เด้อบนปลาดุกจุาา๋ยจังหวัดอืมอืมใหญ่แค่นะครับลองว่ะเอาไม่ได้ชิมอยู่ี่

ไม่พอ mm ้อไม่แ้วมเอานี่เอานี่เอานี่ไายไม่แดงที่ดกินไหมยบกินทำามอุนอ่อนเนา

ป้านี่ป้านี่ไปป้อยังกินเนาะไปทษพี่ไปทษพี่แน่ล้วปุ๊ดอันนี้เนาเอาเอาเอาไหมเอาไหมกินจะเอา,เอา,เอาไหมจ้ำหมดแซ่บมันตรงวายแซ่บ ตอนนี้เมน้องกิีบกะกินข้าวเรียบร้อยเลยพี่น้องไปจนคำจนเมืดสนอกคลิปนี้กะเอาซัมนี้ก็นะเดี๋ยวคลิปหนามาเพาะเมนตองกิบใหม่เด้อกะนอที่สําคัญเมน้องกิีบกะต้องขอขอบคุณเนาะพี่โป๋ที่เราอันฝากเงินมนไม้เมน้องกิีบแล้วกะเอื้ยแล้วกะแมน้องเตนสนอกกะต้องขอขอบคุณนะกะขอขอบใจได้ๆสนอกพี่น้องกะพู้ได้ที่เขาม้าบ้าใหม่ๆกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เมน้องกิบในเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปในสนองกะผู้ใดที่อยากให้เมนอนกี้เฮ็ดคลิปแบบไรเนาะหรือว่าไปหากินยังกะคอมเมนต์มาบอกเมนอนกี้ไรเด้อพี่น้องคันเมนอนกี้บางกะยินดีที่ส็ดในพี่น้องเบิ้งสตอกเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าก็พอเม็นคลิปไม่สตอกพี่น้องบายบายสบายดีเดอ้อ